สวัสดีครับวันนี้ในช่อง Dawood Enjoy มาเล่นเกม Roblox เช่นเดิมนะวันนี้อยู่กับ map ที่ชื่อว่า Blue Lock Rivals โอเคนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ วันนี้ผมก็กลับมาแล้ววันนี้นะฮะ อัปเดตปรับปรุง part 2นั่นเองนะฮะ นี่ผมจะมารีวิวอิโตชิซาเอะนะฮะ โอเค แล้วผมก็จะมารีวิวโฟนี้ด้วยส่งไปหนึ่งที แล้วนี่ผมยังไม่รู้เลยนะว่ามันแบบอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็ยิง โอ้ยอย่าทำอย่างนี้เลย อ้าว ส่งมา อีโกอิตสวยแตวแตวนะแต่นะแต่แนว perfect pass อ้าว ข้ามหัวเอ้ยอูนักกิเอโจดา แต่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  แต่เอา จังหวะนี้มันเลี้ยงหลบ มันเลี้ยงหลบ แล้วมันส่ง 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 แล้วมันก็จะยิงเข้าอีกไหม ใช่ฮะ มันยิงเข้าอีก ว้าวเผื่อส่งให้ ชิปแล้ว โอ้โห นากิไซชิโร่ โอ้โหโคตรตึง ตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟ และมีคนเปิด ulti ซาเอะฮะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ และแต่งตัวเป็นซาเอะด้วย จังหวะนี้โคตรตึงฮะ จังหวะนี้ โอ้โห เลี้ยงหลอกสเต็ปรอดดาเอ๊ะ
お前は俺を
ทำไมท่ามันเหมือนเดิมอะ
超えられない。ストライカーだ。
ทำไมท่ามันเหมือนเดิม โอ้1,800 ประตู อามาไนไอขอโทษเลย แล้วมันก็ส่งให้เพื่อน แล้วเพื่อนก็โดนเสียบ แล้วมันก็พุ่งไป โอ้ย โคตรตึง ตึงจัด โอ้โอโรนโดแอนแมสซี่โอริโอ มันต้อง one-two เราได้เลย เพราะฉะนั้นเราส่งกลับด้วย perfect pass แล้วก็ ตามนั้น แต่แตวแตวนะแต่นะแต่แตว แต่นะแต่แตวแตวนะแต่นะแต่แตว อ้าว กดแล้ว โอ้ย เราชนะ เย้ จังหวะนี้เดินซ้ายเดินขวาเดินหน้า เฮ้ยทำไมคนกลางแปลกๆแฮะ ไม่นะทีมเราต้องทีมเราเมื่อก่อนมันอยู่ทีมนู้น ไม่นะฉันคิดถึงแล้วไม่อะ นี่ไงใช้สูตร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 แล้วมันกระโดดลงมา นี่ไง ไม่ ผมทำลงไป ผมทำอะไรลงไป ไม่นะอย่าบอกว่ามันเปลี่ยนโกอะ ไม่มันหายไปไหน ไม่นะ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเราก็รอได้ โชว์ให้เราเห็นว่าไอ้นี่มันไม่ได้เก่ง โชว์ให้เราเห็น ว่าไอ้นี่มันไม่ได้เก่ง โชว์ให้เราเห็น นี่เป็นไงเป็นไงสูตรอะไรอีกคนดูบอก เอาชิป ก็ว่ามันไม่ส่ง อะไร ตัดบอลโคตรเท่ตัดบอลโคตรเท่ส่งให้เพื่อนต่อจังหวะนี้เพื่อนวิ่ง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  นี่โคตรตึงโคตรตึงหักขาไปหนึ่งทีกระโดดหนึ่งทีอ้าวไม่โดนว่าจะอะไรแน่แน่อะไรแน่ แน่ ผมฟาร์มมา 1,262 ประตู step ตาม step ตาม step วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นเปิดโฟเปิดโฟไปฮะจังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะโชว์เทพหนึ่งทีแล้วก็ เอาบอลไม่ไปเฮ้ยจะอะไรแน่แน่ฮะนี่ perfect pass ไปหนึ่งที น่าจะเปลี่ยนชื่อนะเป็น fail pass มันหรือเปล่า เรา ได้ ulti แล้วหรือเปล่า ว้าวโคตรเท่ชื่อเอาสกุลสกิมินีดอกดอกดอกยิดยิดยิดโอ้โห
見せてやる。
อ๋อชื่ออ๋อ อ๋อ ไม่ต้องมานี่ มันต้องออกบอลอยู่แล้วแล้วมันก็โดนบอลโลก ลอยวางขาแล้วลอยได้
られない。
คุณจะไม่เอาชนะฉันได้หรอก เข้ามือ บังอะบัง บังตลอดแหละบอกเลย โอ้โห มันยิงเลยเหรอ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ถึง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  เดี๋ยวเราจะให้ไอ้นี่มันไปก่อนนะฮะแล้วเราก็จะ นี่อ้าวสูตรนี้มันใช้ไม่ได้แล้วเหรอ อ้าวโค้ ตายหน้ากู หมดแล้วไงแล้ว skin ผมมาผมตึงเลย ผมตึงเมื่อกี้ผมวืดเมื่อกี้ผมวืดส่ง perfect pass นี่ผมกลับไปทีนึงเขาตึงเขาตึงตึงเปี้ยตึงเปี้ยตึงเปี้ยไม่มีใครตึง มีส่งแน่นอน1,000,000% ทุกคน เรามาเต้น KJ นะเมื่อวันกันดีกว่าอีมาเตเว มาวิ่งอยู่ดา ซีซาเดยซีซาเด อีมาเกว อีมาเกวเนี่ยฮันเน่ ได้เลยช็อตเลยอ่ะ What the heck เมื่อกี้เหมือนยิงนะมันยิงนะไม่ได้ perfect pass เมื่อกี้ ผมว่ามันยังไงมันก็เป็นตัวที่กากอยู่ดีอะมันดูแบบแห้งๆเลยเนาะ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละแบบนี้เราต้องพลิกเกมพลิกเกมยังไง เกมไม่พลิกหรอกเราเนี่ยพลิกขาพลิก ไปมา มาเล่นอีกตา ตานี้ผมต้องชนะ ไม่ชนะผมก็นอน มาว่ะแล้วผมหัวโล้นโล้น จังหวะนี้มาแล้ว จังหวะนี้เอาผมวิ่งไปทางไหนผมได้บอลก่อนแล้วผมสไลด์แล้วผมมงเสร็จปุ๊บไปต่อครับผมแล้วผมมงแล้วผมมง ไปต่อจะอันนี้แล้วผมก็ยิง จับบอลโคตรสวยไม่ไง ไม่ต้องหรอกเพื่อนเราเก่งอยู่แล้ว ไออิโตชิซาเอ ดูนะผมจะได้อันติอะได้จริงด้วยว่ะแล้วผมไม่ได้โม้ผมได้ แล้วผมเสียบแล้วผม
ゲームレベルを上げる。
เอาบัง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 โอเคได้อะ ว้ายว้าย นี่มงบอลแล้วสไลด์แล้วก็ยิง
お前は俺を超えられない。
มาเต อูเลวะยังมีอันติอยู่ ส่งมา ส่งมาให้ฉัน เฮ้ย ส่งมา สาเปิดโฟเนี่ยโอ้สไลด์โอ้ยล้ม เสียบมา ไปเสียบมา เสียบ บิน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 เหินเหินเหินโอ้โหเสียบต่อเรียบร้อย สเต็ปโชว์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 สเต็ นี่ส่งสเต็ปเตะออกแล้วก็ปั่นโค้ง แล้วก็ฉันสื่อถึงนาย อีโกอิต นี่ไงฉันสื่อถึงนายอีโก อิต สะใจซะสไตรเกอร์ เอาแล้วส่งกลับมาทำไมเนี่ยฮะส่งกลับมาทำไม ส่งกลับมาทำไม ยังไงฉันก็ต้องยิงกับไอ้พวกกระจอกนี่สินะ เออ ทีมใครได้อันติอุ้ยเห็นไหมมีแต่คนมันอยู่ทีมผมอะคิดดูดิ ผมตึงมาก ไม่มีใครเทียบเท่าผมได้ มาซูมหาอิสกิกันนะฮะทุกคน อ้าว ได้อิสกิพอดีเลยคลิปหน้าเนี่ยมารีวิวอิซากิกันนะฮะ โอเคนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคลิปหน้าแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาที่ช่องมาจะคิดเลยนะฮะ บ๊ายบาย